สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Elf ปาฏิหาริย์เทวดาตัวบิ๊ก เมื่อลูกคนหลงมาอยู่ในดินแดนของเอลฟ์แล้วเขาจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เรื่องมันเริ่มที่ขั้วโลกเหนือดินแดนของเหล่าเอลฟ์ พวกเอลฟ์นะมีงานอยู่ สาม อย่าง งานแรกก็คือแอบซ่อมรองเท้าตอนที่ช่างทำรองเท้าผล็อยหลับกลางดึก งานที่สองอบคุกกี้ในต้นไม้ ซึ่งก็ไหม้วอดวายอยู่บ่อยๆ และงานสุดท้ายที่เหล่าเอลฟ์ชื่นชอบเป็นพิเศษ นั่นก็คือการผลิตของเล่นในโรงงานของซานตา มันเป็นงานที่มีแต่เอลฟ์เท่านั้นที่ทำได้ เพราะพวกเขามีนิ้วที่ว่องไวและเสียงที่ฮึกเหิม ซานตาเคยใช้พวกปีศาจโทรทำงานนี้ แต่พวกมันเนี่ยก็เอาแต่ขี้เรียราด ส่วนมนุษย์นั้นยังไม่เคยมีใครได้เข้ามาเหยียบในโรงงานซานตา แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน ตอนที่ซานตาออกไปทำงานมอบของขวัญให้เด็กๆ ในวันคริสต์มาสที่สถานสงเคราะห์ ก็มีเด็กทารกตัวน้อยแอบคลานเข้ามาในถุงของขวัญ โดยที่ซานต้าไม่รู้ เมื่อมาถึงโรงงานเนี่ยทารกน้อยก็คลานออกมา งานเข้าแล้วว่าลูกมนุษย์ลงมาอยู่ในดินแดนเอลฟ์เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ชื่อบัดดีซานต้าเนี่ยมักจะใจอ่อนกับเรื่องเด็กๆ สุดท้ายเลยยกให้เอลฟ์อาวุโสรับเลี้ยง เพราะเขาเองก็อยากมีลูกมานานแสนนาน ตั้งแต่นั้นเขาก็เป็นป้าป้าเอลฟ์พ่อบุญธรรมของบัดดี้ป้าป้าเอลฟ์เนี่ยเลี้ยงบัดดี้จนโต ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่กว่าพวกเอลฟ์สองเท่า แต่ก็เป็นเด็กที่ร่าเริงดี บัดดี้ได้เรียนเหมือนกับเอลฟ์คนอื่นๆ และเมื่อถึงวันที่เขาโตพอป้าป้าเอลฟ์ก็ปั้นให้บัดดี้เป็นลูกมือส่วนตัว ช่วยสร้างรถเลื่อนของซานตาป้าป้าเอลฟ์เนี่ยสร้างเครื่องยนต์ไอพ่นให้รถเลื่อนบินได้ เพราะตอนนี้พลังใจคริสต์มาสที่มนุษย์มีต่อซานต้าลดน้อยลงทุกวัน เลยทำให้รถเลื่อนและกวางเรนเดียร์บินไม่ขึ้น สมัยนี้คนเริ่มไม่เชื่อในซานตาคลอสกันแล้ว อะไรกันทำไมคนไม่เชื่อล่ะ ทั้งที่ซานต้าและพวกเอลฟ์เป็นคนทำของขวัญให้ไม่ยุติธรรมเลย พวกเด็กๆคิดว่าพ่อแม่ของพวกเขาเป็นคนทำนะสิ พี่บัดดี้ที่ได้ฟังก็รู้สึกเซ็ง ดูเหมือนพี่แกจะเป็นมนุษย์คนเดียวที่เชื่อเรื่องซานต้า พี่บัดดี้อยู่ที่นี่มา สามสิบ ปีแล้วทำงานทุกอย่างเป็นหมด แต่ด้อยกว่าเอลฟ์ทั่วไปมากๆ ขณะที่เอลฟ์คนอื่นทำของเล่นได้ หนึ่งพัน ชิ้นต่อวัน พี่บัดแม่งทำได้ แปดสิบห้า เหล่าเอลฟ์นี่หันมามองกันให้พรึบผมขอโทษ ผมมันโง่เง่าสมองกลวง ทุกคนมีพรสวรรค์กันหมดเลย ยกเว้นผม ที่จริง เธอเองก็มีพรสวรรค์นะนะ เออ พรสวรรค์พิเศษไง อย่าง อย่างอะไรดีอะเธอ เธอช่วยเปลี่ยนแบตเตอรี่ในเครื่องจับควันไง ใช่ใช่ฐาน สาม เอ ที่หกเดือนต้องเอาไปซ่อมอีก ใช่ แถมนายยังเป็นนักร้องเสียงต่ำบาริโทน ฉุดเสียงพวกเราลงต่ำสุดๆเลยล่ะ เออ ฉุดในทางที่ดีนะ โอ้โห แต่ละอย่างที่พูดมามันดีเหรอ เห็นไหมล่ะบัดดี้ เธอไม่ได้โง่เง่าสมองกลวงสักหน่อย เธอแค่เป็นคนพิเศษนะโว้ย การปลอบใจของเพื่อนไม่ได้ช่วยอะไรพี่บาสสุดท้ายพี่แกก็ถูกส่งมาทำงานในแผนกที่เอลฟ์พิเศษทำ นั่นก็คือการทดสอบของเล่น เล่นเอากูตกใจทุกรอบ และในระหว่างที่พี่บัดดี้กำลังทำงาน ก็แอบได้ยินสองเอลฟ์เมาส์มอยเรื่องที่พี่บัดทำงานช้า ฉันต้องหาคนมาทำแทนเขาเหนื่อยแทบแย่ เมื่อวานเข้าใจคิดดีนะ เรื่องพรสวรรค์พิเศษ ฉันก็แค่สงสารบัดดี้น่ะ หวังว่าเขาจะยังไม่รู้ตัวนะว่าเป็นใคร เฮ้อ ถ้าตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์อีกแล้วก็เขาคงไม่รู้แล้วล่ะ มันรู้วันนี้แหละค่ พี่บัดดี้ถึงกับบ้านหมุนวิงเวียนศีรษะ พี่แกคิดย้อนถึงเหตุการณ์ประหลาดต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เอลฟ์เอารองเท้ามาใส่ให้ ผมว่ามันเล็กไปนะ ตอนอาบน้ำที่ต้องควักน้ำอาบอยู่เป็นชั่วโมง หรือแม้แต่เตียงนอนที่เอาสองเตียงมาต่อกันก็ยังเล็กจัดๆคุณพี่นอนยังไงมาสามสิบปีก่อนตะคริวไม่แดกเลยเหรอ และไหนจะตอนถ่ายรูปที่เห็นแต่ปาก เล่นบาสเนี่ยไม่ต้องกระโดดแค่ย้อนลูกลงห่วงก็ชนะ เมื่อภาพต่างๆผุดขึ้นมาในหัวพี่บัดดี้ก็แทบเป็นลมพี่แกวิ่งกลับมาที่บ้านแล้วขังตัวเองในห้องน้ำส้วมแม่งเล็กกว่าหัวคุณพี่อีกค่ะ บัดดี้ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าป้าป้าเอลฟ์เดินมาดูลูกชาย จากนั้นก็เล่าความจริงให้ฟัง ลูกเป็นมนุษย์ ซูซานเวลเลสแม่ของลูกมีลูกตั้งแต่เด็ก เลยเอาไปฝากไว้กับสถานสงเคราะห์ก่อนเธอจะเสียชีวิต ส่วนพ่อของลูกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีลูกชื่อบัดดี้ เขาทำงานอยู่ในมหานครนิวยอร์ก เมื่อความจริงกระจ่าง พี่บัดดี้ก็ตัดสินใจจะเดินทางไปหาพ่อแท้ๆ ก่อนไปเนี่ยลุงซานต้าเลยบอกสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับนิวยอร์ก ข้อแรกถ้าเห็นหมากฝรั่งบนถนนอย่าไปยุ่ง มันไม่ใช่ขนมฟรีข้อสองที่นั่นมีร้านพิซซ่าเรสักสามสิบแห่งได้ ทุกร้านต่างก็อ้างว่าตนเป็นต้นตำรับกันทั้งนั้น แต่ตัวจริงอยู่บนถนนสิบเอ็ดและอีกอย่างที่สำคัญก็คือพ่อของเธอเขาอยู่ในรายชื่อคนไม่เอาไหนฮ่า ไม่จริง พี่บัดดี้ถึงกับช็อกพ่อพี่แกก็คือตาลุงหัวทองคนนี้ฮะ เขาชื่อวอลเตอร์ เป็นหัวหน้าทีมประเมินผลผลิตที่บริษัทผลิตหนังสือนิทาน เขามักจะเอาเปรียบผู้บริโภคและเห็นแก่เงิน ลุงซานต้าบอกกับพี่บัดดี้พ่อของนายอาจจะไม่ได้แย่ตลอดไป บางคนเขาก็มองไม่เห็นว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิต บางทีเขาอาจจะต้องการพลังใจแห่งคริสต์มาสก็ได้ ว้าว เรื่องนี้ผมถนัดครับ แล้วพี่บัดดี้ก็ล่ำลาป้าป้าเอลฟ์ก่อนจะออกเดินทางไปหาพ่อ ซึ่งเมื่อมาถึงนิวยอร์กพี่บัดดี้ก็ตื่นตาตื่นใจ อะไรที่ลุงซานตาห้ามทำเนี่ยแม่งทำหมด ไม่ว่าจะกระโดดบนทางม้าลายจนรถบีบแตรให้วุ่น เก็บหมากฝรั่งตามเสามากินอย่างอร็ดอร่อย เล่นหมุนประตูในห้างจนอ้วกพุง เดินไปรับใบปลิวสิบรอบจนคนแจกด่า แต่ในที่สุดเนี่ยพี่บัดดี้ก็ตามหาตึกที่พ่อทำงานจนเจอ ไอตอนขึ้นลิฟต์เนี่ยเห็นปุ่มกดมีไฟ พี่บัดก็ตื่นเต้นแม่งเลยกดทุกชั้น เฮ้ย เหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะครับ จ้า คุณพี่ข้างๆหันมายิ้มแห้ง ติ้ง ว้าว ถึงแล้วผมไปก่อนนะครับ พ่อผมทำงานชั้นนี้ เออ แม่งเสือกลงก่อน เส้นทางของพี่แว่นยังอีกยาวไกล กูอยู่เกือบบนสุดเลย แล้วเมื่อพี่บัดดี้เข้ามาขอพบพ่อ พ่อก็คิดว่ามีคนส่งตัวตลกมาอวยพรวันคริสต์มาสให้ เอาละว่ามาให้จบๆเลย พ่อ ผมเดินทางมาทั้งวันทั้งคืนเลย เพื่อมาเจอพ่อเหรอ นายดูเหมือนหลุดมาจากขั้วโลกเหนือเลยนะ ใช่ครับ นี่ซานต้าโทรบอกพ่อแล้วเหรอครับเนี่ย อ๋อแน่นอน โทรมาที่มือถือเมื่อกี้ โอ้จริงเหรอ พี่บัดดี้ดีใจจ้าจ้าอ้าวว่ามาเลย ว่าอะไรครับ ก่อนนายจะมาร้องเพลงไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นฉันต้องทำงานต่อแล้วนะ ร้องเพลงเหรอฮะ เออ ก็ ก็ได้ครับ ผม ผมอยู่ที่นี่กับพ่อ ที่ไม่เคยจะได้พบหน้า ผมถูกรับเลี้ยงมาแต่พ่อไม่รู้ว่าผมเกิดมาผมเลยมาที่นี่พ่อรู้บ้างสิผมรักพ่อผมรักพ่อผมรักพ่อคนเดียวพ่อนี่ผมไงลูกของซูซานเวลเลสแม่ไม่ได้บอกพ่อหรอกเพลงอะไรมันแปลกๆฟ้ายิ่งพอได้ยินชื่อแฟนเก่าพ่อก็ถึงกับงงเลยเรียกรปภมาจับพี่บัดดี้ออกไปเพราะคิดว่าเป็นคนบ้าหลังจากโดนไล่ออกมาพี่บัดดี้ก็เดินเที่ยวในนิวยอร์กแม่งเดินไปให้รถชนไม่พอยังฉีกขาขึ้นบันไดเลื่อนก็คนมึงเคยขึ้นนะนะพี่บัดดี้ตื่นเต้นกับทุกอย่างที่พบเจอโดยเฉพาะห้องน้ำที่ส้วมใหญ่โตมโหฬารขี้สบายตูดฟุดๆและในขณะที่พี่บัดดี้กำลังยืนดูชุดนอนไม่ได้นอนที่วางขายเป็นของขวัญวันคริสต์มาสสำหรับคนพิเศษอยู่นั้นพี่อ้วนคนนึงก็เดินมาลากพี่แกไปนายมาทำอะไรตรงนี้เราต้องรีบไปเตรียมงานวันคริสต์มาสนะพี่อ้วนนะคิดว่าพี่บัดดี้เป็นพนักงานที่มาจัดงานวันคริสต์มาสที่นี่ที่ไหนขั้วโลกเหนือไงไม่ใช่ซะหน่อยใช่สินายไปทำงานได้แล้วเอาละทุกคนพรุ่งนี้สิบโมงเช้าซานต้าจะมาที่นี่เราต้องเตรียมงานให้พร้อมโอ้พระเจ้าซานต้าจะมาเหรอดีใจจังเลยผมรู้จักซานต้าพี่บัสแหกปากด้วยความดีใจพี่อ้วนงงเลยฮะและงานนี้พี่บัสก็ได้เจอกับพนักงานสาวสวยคนหนึ่งเธอชื่อโจวีคุณแต่งต้นคริสต์มาสได้เก่งมากเลยพี่บัดดี้ชวนสาวคุยไปเรื่อยจนรู้ว่าเธอชอบร้องเพลงแต่ไม่กล้าร้องต่อหน้าผู้คนพี่บัสเลยโชว์ร้องเพลงต่อหน้าคนให้ดูฉันกำลังร้องเพลงฉันอยู่ในห้างและกำลังร้องเพลงเฮ้ยขั้วโลกเหนือเขาไม่ร้องเพลงกันหรอกร้องสิร้องตลอดเวลาเลยล่ะโดยเฉพาะตอนทำของเล่นเถียงกับพี่อ้วนจบนะพี่บัสก็หันมาบอกกับโจวีเห็นไหมฮะว่าเราร้องเพลงต่อหน้าผู้คนได้สาวยิ้มให้เบาๆก่อนจะขอตัวกลับบ้านเพราะห้างกำลังจะปิดตกดึกพี่บัดดี้ที่ยังคงแอบอยู่ในห้างก็จัดเตรียมงานตกแต่งสถานที่เพื่อรอต้อนรับซานต้าพรุ่งนี้พี่แกทำได้ดีและรวดเร็วจัดๆถ้าเทียบกับมนุษย์ด้วยกันตัดมาในด้านของพ่อก็กลับมาค้นดูรูปแฟนเก่าซูซานเวลเลสและสงสัยว่าทำไมพี่บัดดี้ถึงได้รู้จักเธอตอนนี้พ่อแต่งงานใหม่และมีลูกชายหนึ่งคนเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่พี่บัสกำลังจัดงานก็ได้ยินเสียงคนร้องเพลงในห้องน้ำพี่แกเลยเดินเข้ามาฟังโจวีกำลังอาบน้ำร้องเพลงเสียงของเธอไพเราะสุดๆจนพี่บัดดี้ร้องตามซึ่งพอสาวออกมาเห็นพี่บัสเนี่ยก็กรี๊ดแตกไอ้โรคจิตออกไปนะพี่บัสเองก็ตกใจวิ่งไปชนตู้โครมแล้วพี่แกก็มานอนพักเอาแรงในตู้กระจกหน้าห้างพอที่บังเอิญผ่านมาเห็นก็ตกใจจนรีบเดินหนีพี่บัสเลยซื้อของขวัญไปให้พ่อแต่ก็โดนพี่รปภจับตัวพี่แกเลยฝากของขวัญไว้แทนจากนั้นก็กลับมาที่ห้างแล้วก็สร้างเรื่องแม่งเดินไปทักทายซานต้าแต่นี่ไม่ใช่ซานต้านี่คุณหลอกลวงคุณไม่ใช่ซานต้าตัวจริงพูดแล้วพี่บัสก็ดึงเคราซานต้าออกทำเอาเด็กๆช็อกพี่ตาเลยซัดพี่บัสร่วงงานพังเละไม่เป็นท่าพี่บัดดี้โดนจับด้านพ่อที่กำลังนั่งดูของขวัญกับรูปถ่ายที่พี่บัสส่งมาให้อยู่นั้นก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณตำรวจให้มารับพี่บัดดี้ที่โรงพักพ่อก็มาฮะ นายเป็นใครและต้องการอะไรทำไมนายถึงมีรูปฉันกับแฟนเก่าผมคือลูกของพ่อไงฮะรูปนี้ปาปาเอลให้มาครับเจอปาปาเอลไปทีเนี่ยพ่อถึงกับหัวร้อนแกต้องการอะไรกันแน่เงินเหรอเปล่านะครับผมแค่อยากพบพ่อและคิดว่าพ่อก็อยากพบผมเราจะทำบ้านขนมปังขิงและเล่นสเก็ตน้ำแข็งด้วยกันพี่บัดดี้เนี่ยพลามไม่หยุดเรื่องพ่อพ่อลูกๆพ่อเลยพาพี่บัดดี้มาตรวจ ดี เอ็น เอ ระหว่างรอเนี่ยแม่งก็แดกสำลีอร่อยเพลินเกินห้ามใจเจาะเลือดเสร็จพี่บัดดี้ก็มานั่งคุยกับเด็กหญิงตัวน้อยข้างๆนิ้วฉันเต้นตุบๆเลยเจ็บชะมัดเดี๋ยวก็หายคุณชื่ออะไรคะบัดดี้หนูชื่อแคโรลีนบัดดี้หนูอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันคริสต์มาสตุ๊กตาโซซี่พูดมากค่ะฉันจะบอกซานต้าให้คำขอของหนูเป็นจริงนะขอบคุณค่ะในด้านของพ่อเมื่อรู้ว่าพี่บัดดี้เป็นลูกของตัวเองจริงๆก็แทบร้องไอ้บ้านี่เป็นลูกฉันเหรอเขาอาจจะผิดปกติเพราะต้องการคนดูแลนายควรพาเขากลับบ้านแล้วพ่อก็พาพี่บัดดี้กลับบ้านมาด้วยซึ่งเมียก็ไม่ว่าอะไรแถมดีใจด้วยซ้ำส่วนพี่บัดดี้เราก็ทำการตกแต่งบ้านอบขนมปังขิงจากนั้นก็เล่าเรื่องราวที่ดินแดนเอลให้พ่อกับแม่ฟังนี่ยิ่งทำให้พ่อรู้สึกอยากจะไล่พี่บัดดี้ไปไกลๆแต่ต่างจากแม่ที่ยิ่งอยากจะดูแลพี่บัดดี้ก่อนจะนอนพี่บัดก็ขอให้พ่อห่มผ้าให้พ่อก็ห่มให้แบบรำคาญรำคาญรุ่งคืนพี่บัดตื่นมาทำอาหารให้ทุกคนในบ้านสปาเกตตีน่าทานแต่แม่งเล่นเทน้ำเชื่อมหมดขวดพวกเอลฟ์เราชอบกินของหวานกันนะครับนี่ก็หวานไป โอ้นั่นเธอทำมานั่งเหรอจ๊ะใช่ครับผมทำให้น้องชายใช้เวลาไม่นานวิเศษมากเลยบัดดี้ว่าแต่ว่าเธอไปเอาไม้มาจากไหนจ๊ะพาแม่งล้อตู้ทีวีมาทั้งชั้นแถมยังมีน้ำใจทำอาหารกลางวันใส่ถุงไปให้แม่เลี้ยงกินที่ทำงานส่วนพ่อขอบายฉันชอบกินกาแฟมากกว่าเออว่าแต่ว่าถ้านายอยากอยู่ที่นี่ก็ลองเปลี่ยนชุดไหมถ้าอยากให้ฉันมีความสุขก็เปลี่ยนซะเปลี่ยนให้เร็วที่สุดเร็วที่สุดเลยเหรอครับใช่เร็วที่สุดพอบอกให้เร็วพี่บัสก็ถอดเกงแม่งตรงนี้แม่ที่กลับมาเอาของนี่ร้องกรี๊ดอ้า เร็วไหมล่ะพ่อมึงที่ทำงานของพ่อวันนี้ก็มีเรื่องเครียดเจ้านายตามมาด่าที่พ่อทำงานห่วยแตกปล่อยให้งานพิมพ์ผิดพลาดยอดขายก็ดิ่งลงเหวเจ้านายเลยให้เส้นตายถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาต้องมีนิทานเรื่องใหม่มานำเสนอไม่งั้นโดนเด้งด้านพี่บัดดี้ก็มารอรับน้องชายที่โรงเรียนแต่แค่เห็นหน้าน้องก็รีบวิ่งหนีทันทีหนีทำไมฉันรอเธออยู่ห้าชั่วโมงแล้วฉันมีข่าวดีนะฉันเห็นหมาแล้วพี่บัดแม่งชวนคุยไม่หยุดจนน้องชายรำคาญและในตอนนั้นเองก็มีแก๊งเด็กเกเรปาหิมะใส่สองพี่น้องพี่บัดเลยเอาคืนพี่แกปั้นก้อนหิมะกองพะเนินอย่างกับเสกขึ้นมาแถมยังปาได้แม่นและรวดเร็วจัดๆจนแก๊งเด็กเกเรพ่ายแพ้น้องชายก็อึ้งฮะว้าวนายว่านายมาจากไหนนะแล้วสองพี่น้องก็พากันไปเล่นในห้างทั้งคู่เริ่มสนิทกันไมเคิลเล่าเรื่องพ่อให้พี่บัสฟังพ่อเอาแต่ทำงานสนใจแต่เงินแทบไม่สนใจครอบครัวระหว่างที่พูดกับน้องชายพี่บัสก็หันไปเห็นโจวี่สาวสวยพอน้องรู้ว่าพี่แอบชอบสาวก็เชียร์ให้ชวนเธอไปเดทพี่บัสก็จัดดีฮะพอสาวตกลงสองพี่น้องเนี่ยดีใจใหญ่ ทั้งคู่กลับมาตกแต่งต้นคริสต์มาสที่บ้านต้นใหญ่ยักษ์ที่พี่บัสไปตัดมาจากสวนสาธารณะพอที่เห็นเนี่ยก็เดินมาโวยวายกับแม่นี่คดีอาญาเลยนะพวกเขาแค่เล่นสนุกฉันจะให้พวกเขาปลูกต้นใหม่ทดแทนแต่ว่าอย่างน้อยลูกก็มีความสุขโดยเฉพาะไมเคิลเพราะคุณไม่เคยให้เวลากับลูกเลยนอกจากโดนแม่บ่นแล้ววันรุ่งขึ้นพ่อยังต้องพาพี่บัดดี้มาที่ทำงานเพราะกลัวจะก่อเรื่องวุ่นวายที่บ้านตอนไม่มีใครอยู่ทีนี้พี่บัดก็มาก่อความวุ่นวายที่ทำงานแทนพ่อให้ลงมาทำงานที่แผนกคัดแยกจดหมายพี่บัดกูก็ชวนพนักงานเมาส์มอยไม่พอแม่งเปิดเวทีเต้นด้วยในด้านของพ่อก็กำลังซีเรียสกับการหานักเขียนคนใหม่มาแต่งนิทานเพราะไอ้สองคนที่มีเนี่ยดันสมองไม่แล่นซึ่งพ่อก็ได้นักเขียนชื่อดังที่ค่าตัวแพงหูฉี่มาหนึ่งคนเขาจะมาพรุ่งนี้ตกเย็นพี่บัดดี้ออกมาเดทกับสาวทั้งคู่พากันไปกินกาแฟเดินเล่นดูต้นคริสต์มาสอย่างสนุกสนานปิดท้ายด้วยการเล่นไอซ์สเก็ตและจูบกันรุ่งขึ้นนักเขียนชื่อดังก็มาที่บริษัทในระหว่างประชุมไอพี่บัสมันก็เข้ามาทักทายเฮ้ยคุณเป็นเอลฟ์นี่มาได้ไงซานต้ารู้หรือเปล่าว่าคุณหนีโรงงานมาไม่ใช่นี่คนจริงพี่บัสทำมาพี่นักเขียนหัวร้อนสุดท้ายก็โดนถีบร่วงถึงตัวจะเล็กแต่แรงเยอะนะฮะพี่นักเขียนอัดพี่บัสกระจายก่อนจะเดินหนีออกไปงานของพ่อพังเละไม่เป็นท่าพี่บัสเลยโดนพ่อด่าออกไปสักทีจะไปไหนก็ไปอยากจะเป็นเอลฟ์เรื่อยบ้าก็เชิญเลยฉันไม่สนใจว่าแกจะเป็นลูกหรือเปล่าไปให้พ้นจากชีวิตของฉันไปคำพูดของพ่อทำให้พี่บัสเสียใจพี่ก็กลับบ้านมาเขียนจดหมายอำลาผมขอโทษที่ทำลายชีวิตพวกคุณผมไม่เหมาะกับที่นี่ไม่เหมาะกับที่ไหนทั้งนั้นผมจะไม่ลืมคุณเลยรักบัดดี้แล้วพี่บัดดี้ก็เดินออกมาโดยไม่รู้จุดหมายปลายทางท่ามกลางหิมะส่วนไมเคิลพอกลับมาเจอจดหมายของพี่ชายก็รีบมาตามพ่อที่ทำงานพ่อกำลังประชุมแต่เขาเองก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปและมาถึงเวลาที่จะเลือกครอบครัวบ้างแล้วเลยตัดสินใจทิ้งงานและออกมาตามหาพี่บัดดี้ด้านพี่บัดก็บังเอิญเห็นรถเลื่อนของซานต้าเกิดอุบัติเหตุตกลงมายังสวนสาธารณะเลยวิ่งตามมาดูเครื่องยนต์ไอพ่นเสียและกระเด็นหายไปซานต้าเลยขอให้พี่บัดช่วยซ่อมซึ่งก็ต้องรีบกันหน่อยเพราะตอนนี้มีนักข่าวอยู่หน้าสวนสาธารณะมีคนเห็นอะไรบางอย่างตกลงมาจากฟ้าเจ้าหน้าที่จึงปิดสวนสาธารณะเพื่อตรวจสอบพื้นที่ส่วนพี่บัดดี้ขณะที่กำลังเดินหาเครื่องยนต์ไอพ่นก็เจอกับพ่อและน้องชายที่ออกมาตามหาพี่แกพอดีหลังจากที่ปรับความเข้าใจกันพี่บัดดี้ก็พามาเจอซานต้านี่ได้ทำให้พ่อรู้ว่าพี่บัดดี้ไม่ได้โกหกซานต้าให้ของขวัญกับพ่อเก็บนี่ไว้ให้ลูกชายคนโตของคุณนะส่วนนี่ของเธอไมเคิลไมเคิลได้สเก็ตบอร์ดอย่างที่เขาอยากได้เด็กน้อยดีใจและศรัทธาในซานต้ารถเลื่อนจึงมีพลังเพิ่มขึ้นแต่มันยังไม่มากพอที่จะบินได้และในระหว่างที่พี่บัสกำลังซ่อมเครื่องยนต์ก็มีแก๊งคนร้ายตามล่าซานต้าพวกมันมาตามแก้แค้นที่ซานต้าใส่รายชื่อลงไปในคนไม่เอาไหน พ่อเลยตัดสินใจปลอมเป็นซานต้าล่อคนร้าย แต่คนร้ายไม่ลงกล ไมเคิลเลยหยิบสมุดรายชื่อของซานต้าออกไปหานักข่าว เพื่อเรียกพลังใจวันคริสต์มาส รถเลื่อนของซานต้าไม่บิน เพราะไม่มีใครเชื่อในตัวเขา ซานต้ากำลังต้องการพลังความเชื่อจากเรา ผมพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง ไมเคิลอ่านรายชื่อว่าใครอยากได้ของขวัญอะไรบ้าง ซึ่งก็ตรงตามที่พวกเขาอยากได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กสาวที่เคยคุยกับพี่บัดดี้หรือเพื่อนซี้ในโรงงานจดหมาย ส่วนเจนักข่าวดูจะยังไม่เชื่อที่ไมเคิลพูด ไมเคิลเลยถามชื่อเจ จากนั้นก็อ่านสิ่งที่เจอยากได้ในวันคริสต์มาส ชาลอตเดนเนลอยากได้แหวนมั่นร้านทิฟฟานี่ และอยากให้แฟนหนุ่มเลิกอิดออดเรื่องแต่งงานสักที โอ้โห เล่นเอาเจแทบช็อกจนปิดกล้องแทบไม่ทัน แม่ที่เห็นลูกชายออกทีวีก็รีบตามมาที่สวน โจวีเองก็ตามมาช่วยร้องเพลงพลังใจวันคริสต์มาส เธอกล้าร้องเพลงต่อหน้าผู้คนมากมาย เมื่อผู้คนเริ่มร้องเพลงวันคริสต์มาสและมีศรัทธา ในที่สุดรถเลื่อนก็บินได้ ทำให้พี่บัตกับลุงซานต้าหนีคนร้ายสำเร็จ รถเลื่อนบินผ่านหน้าทุกคนในเมือง พี่บัดดี้โบกมือลาโจวี่และครอบครัว พลังใจวันคริสต์มาสกลับมาอีกครั้ง หลายปีผ่านไป พี่บัดดี้พาโจวี่มาฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัว พอเปิดสำนักพิมพ์อิสระของตัวเอง ออกหนังสือเล่มแรกโดยมีพี่บัดดี้เป็นนักเขียน ชื่อเรื่องเอลฟ์เทพนิยายเกี่ยวกับเด็กที่เติบโตมาในเมืองเอลฟ์และเดินทางมายังนิวยอร์ก พี่บัดดี้เล่านิทานของตัวเองให้เด็กๆฟังในวันคริสต์มาส แล้วหนังก็จบลงที่พี่บัดพาลูกเมียมาเยี่ยมป้าป้าเอลฟ์ที่ขั้วโลกเหนือ ปูขอดูหน้าหลานหน่อยสิ ไอพี่บัดก็เดินมานั่งตักพ่อ โอ้ยบัดดี้พ่ออยากอุ้มหลานไม่ได้ให้มึงมานั่งตักกูนะ ก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่องเอลฟ์ปาฏิหาริย์เทวดาตัวบิ๊กหนังตลกป่วนๆแต่ให้แง่คิดเรื่องครอบครัว ดูคลายเครียดอบอุ่นหัวใจดีค่ะ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ